สวัสดีครับทุกคนมาพบกับวูดดี้กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาขอสารภาพว่า ระหว่างที่ผมทำการอัดคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้โดนแก๊งหมาป่าฆ่าตายนะครับทำให้ผมต้องมาเริ่มเกมใหม่แล้วก็มาตั้งฐานใหม่อย่างที่เห็นนะครับ เรามาอัปเกรดฐานคร่าวๆกันก่อนนะครับ โดยฐานตอนนี้เรามีหม้อปรุงอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ และมีเครื่องมือวิจัยวิทยาศาสตร์เรียบร้อยนะครับ และส่วนตรงนี้ผมได้สร้างสายล่อฟ้ามาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อป้องกันฟ้าผ่าฐานของเรานั่นเองนะฮะ สำหรับวัสดุที่ใช้ในการสร้างสายล่อฟ้านะครับ ก็จะมีตัวทองกับหินที่นำมาแปรรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูอัปเดตฐานเพิ่มเติมกันนะครับ ตอนนี้เรามีแปลงผักอยู่แล้วสี่แปลงนะครับ ทุกคนสามารถเก็บพืชผักสวนครัวได้เลยนะครับ อยู่ดีก็มืด ตรงนี้นะครับจะมีผักที่เรามาปลูกเอาไว้นะครับ นี่กินได้เลย โอ้โห กินแบบสดๆ เรามาอัปเดตอะไรกันตอนคืนเนี่ย อ้าวเก็บเมล็ดผักไปด้วย เรานำผักผลไม้มาใส่ไว้ในหม้อก่อนนะครับ เพื่อทำเป็นอาหาร ต้องใช้อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหม นี่ต้นมันฝรั่งของเรา เก็บไปเลย แล้วก็เตรียมปรุงอาหารนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อาหารอะไร เดี๋ยวรอให้เช้าอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฐานรอบๆเพิ่มเติมนะครับ ตืดๆอ่า ได้เป็นผักมาอีกหนึ่งชิ้น ใส่หม้อไว้ก่อน โดยโซนตรงนี้จะเป็นโซนแปลงผักพืชผักผลไม้ที่เราไว้กินข้าวกินอาหารกันนะครับ เอ้า มีวัชพืชขึ้นด้วยเหรอ และนี่ก็คือโซนพวกกิ่งไม้นะครับ ที่ผมไปขุดมาแล้วก็เอามาปลูกเอาไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ปลูกฟางและมีต้นไม้ของเราด้วยนะครับ เผื่อว่าเราจะใช้ในการตัดไม้ฉุกเฉินหรือว่าทำฟืนทำไฟอะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาดูโซนข้างล่างกันเพิ่มเติมนะครับ โดยโซนนี้จะเป็นหมู่บ้านที่มีกระต่ายอยู่เยอะมากเลยนะครับ สามารถนำกระต่ายมาทำอาหารได้เลยนะครับเนี่ย และช่องแชทเขาแนะนำว่าให้ผมเนี่ยทำการนำกับดักเนี่ยมาวางไว้ตรงหลุมกระต่ายเลยนะครับ เพราะว่ากระต่ายเมื่อวิ่งออกมาแล้วก็คือจะเข้าไปในหลุมนี้เลยนะครับ นี่ เอากระต่ายใส่ลังไว้นะครับ เตรียมทำอาหาร นี่เตรียมอาวุธก่อน ทำการคราฟอาวุธมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อว่าเราจะเจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์นะครับ นี่ไง โอ้โห เสียงแมงมุม ซัดกันนัวเลย เฮ้ย ช่วยหมูก่อน หมูฆ่ามัน นี่เราก็จะมาเก็บเจ้ากระต่ายไปทำอาหารกันนะครับ โห เริ่มเย็นแล้วด้วย มีกระต่ายเยอะมาก โอ้โห ที่เพื่อนๆแนะนำมาแบบว่าได้ผลมากเลยนะครับ เฮ้ย อุกกาบาตมันตกมาจากไหนอ่ะ โอ้โห ทำไมโลก Don't Starve มันอันตรายอย่างนี้เนี่ย ดูซิว่าอันนี้จะได้เป็นอะไร ระหว่างรอก็เอา กระต่ายมาย่าง <laughs> สะสมเสบียง ในนี้มีกระต่ายอีกตัวนะครับ เอามาย่างให้หมด คือในการเล่นรอบนี้ผมจะพยายามไม่ให้ตายนะครับ เหมือนรอบที่แล้ว <laughs> เนื่องจากว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ยเราตายบ่อยมาก อยากได้ดอกไม้มากเลย ดอกไม้อยู่ไหน เนื่องจากค่าสติเราลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ ต้องหาดอกไม้มาเติม ฤดูแรกของเราคือฐานทัพเรายังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เลยนะ โอเคเช้าแล้วครับ ดีมาก โห <laughs> ตรงนี้เรามีกระต่ายแบบเยอะมากครับ เก็บเลยไปทำเนื้อย่าง โดนฉันแน่ไอ้พวกกระต่ายนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างผมตัดต้นไม้เนี่ยคือ ทำให้บอสต้นไม้ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ บอสต้นไม้อยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะเหลือแต่แมงมุม นี่ไง เจอบอสต้นไม้แล้ว โอ้โห มันตีเราไหมเนี่ย นี่ใส่เข้าไปหนึ่งที มาทางนี้เลยบอส โอ้โห เอาแล้วครับ ขอใส่ชุดเกราะก่อน มา มางั้นกับตรงนี้นี่ โอ้โห บอสต้นไม้มันตัวใหญ่มาก เฮ้ย ใหญ่ไปไหม มาดิ ตีดิ เออ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เจ็บ โอ้ย ต้องรอให้มันตีก่อนใช่ไหม กินอาหารก่อน มาดิ ตีมา เออ หนึ่ง สอง ไป ตอด หนึ่ง เฮ้ย หมามาอีก โอ้โห กวนจัด เฮ้ย ไอหมาบ้า หมาอย่ามาทางนี้ โอ้โห ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้เนี่ย หมาจมน้ำไปแล้ว <laughs> แล้วกระเป๋าเราอยู่ข้างล่างด้วย โอ้โห หมามันตามมาทำไมเนี่ย เอาเหรอ อืม อืม ตีเลย ตัดหมา ตัดหมา ตายแล้วหนึ่งตัว กินอาหารก่อน ไอหมาบ้าไปนะ อืม ไฟเผาไปดิ หมามันมัวซั่วมาก หัวใจเราเริ่มลดแล้วด้วย มาเลยหมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้อ โอ้ย อย่าเข้ามา หูยหมาวิ่งเร็วจัง เจอทั้งหมาเจอทั้งคน อืม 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 เผาซะเลย เผาซะเลย นี่เรา โอ้โห ขอกินอาหารก่อน เติมเลือดก่อนครับ หมาบ้า เอาเหรอ เอาเหรอ นี่ โอ้โห เฮ้ย เหนื่อย อยู่ๆก็ต้องมาเจอหมากำลังสู้กับบอสต้นไม้อยู่ เติมไฟก่อน วันนี้อาจจะต้องพักเบรกตรงนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซัดกับบอสต้นไม้ต่อ โอเค แล้วกระเป๋าเรายัง <laughs> กระเป๋าเรายังอยู่ข้างล่างอยู่เลย แต่ตอนเช้าเราจะไปซัดกับบอสต้นไม้อีกรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เราโดนกวนฮะ มีคนมาก่อกวนเรา เฮ้ย ผีมาจากไหน ไป จะมากินอาหารแล้วเหรอ เดี๋ยวน่าจะต้องล่อบอสต้นไม้มาตรงพื้นที่ตรงนี้นะ ที่เราได้เปรียบ ไม่งั้นเจอไอ้พวกหมาคนนั้นไล่ฆ่าอีก เช้าแล้วจ้า ได้เวลาล้างแค้น ไอ้บอสต้นไม้อยู่ไหน จะล่อมาหัว นี่นี่นี่บอสต้นไม้มาตรงนี้แล้ว ดีมาก มานี่เลย นี่ล่ะ ไม่โดนเฟ้ย เก็บเนื้อด้วย เป็นไง มานี้ รอก่อน เออ หนึ่ง โห มันตีเร็วเนี่ย สองที มา สอง โอ้ย ไม่โดน เฮ้ย มานี้ก่อน จังหวะไม่ได้ เข้าไปอีกทีนึง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เฮ้ย หนึ่งที ตีว่าวเฉย โห จะตายไหมเนี่ยวันเนี้ย ทีนึง หนึ่ง สอง แล้วจุก แถมให้อีกทีนึง หนึ่ง โอเค ไม่โดน สาม โอ้ย กินเนื้อก่อน มานี้ มานี้ บอส มานี้ <laughs> ตีมาดิ ตีมาดิ เออ เมื่อกี้โลภไปหน่อย หนึ่งทีก่อนครับ หนึ่ง สอง สามอีกทีนึง โอ้โห เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่ตายสักที เอา เข้าไปดิ เข้าไปเข้ามา เข้าไปเข้ามา ตีมา นี่ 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 โอ้โห ไม่รู้เลือดเลย นี่ผลจากการที่เราตัดไม้ทำลายป่ามากนะครับ โอ้ย หนึ่ง สอง โอ้โห เมื่อไหร่จะตายครับเนี่ย ไอตัวนี้ก็กวนอยู่ข้างหลัง ค่าสติเริ่มลดลงแล้ว อืม โอ้โห โอ้โห ในที่สุดครับ <laughs> ในที่สุดบอสก็ตายแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> หอเราเกือบระเบิดอะ กระเป๋าของฉันกำลังไม่ปลอดภัย นี่นี่นี่เจอกระเป๋าแล้ว โอเค เฮ้ย ตัวอะไรอะ ทำไมตัวมันเป็นสีดำอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย กระต่าย กระต่ายข้างเหรอ ทำไมกระต่ายมันเป็นสีดำวะ เราฆ่าบอสตัวแรกสำเร็จแล้วนะครับ สงสัยเราต้องเอากระต่ายไปเผาแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็จะไปสำรวจทางด้าน อันนี้คือผมก็เดินไปมั่วๆไปเยอะแล้วนะฮะ เฮ้ย เราไปสำรวจทางด้านล่างเพิ่มเติมดีกว่าครับ เผื่อมีอะไรที่มันเอามาใช้ประโยชน์ได้นะเนี่ย ไปลุยทุกคน เอ้า โอ้โห นี่คือฟาร์มกระต่ายของเราเพียบเลย